ค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ ในเทอมที่สองนี้นะคะ พบกันกับครูนกนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ชั้นม หนึ่ง นะคะ ในเทอมที่สองนี้นะคะ เราจะเรียนในหน่วยที่สี่นะคะ ในเรื่องพลังงานความร้อนนะคะ เรื่องที่หนึ่งที่เราจะเรียนก็คืออุณหภูมิและการวัดนะคะ อ่ะเราไปดูนะคะว่าอุณหภูมิและการวัดเป็นอย่างไรนะคะ อุณหภูมิและการวัดนะคะ สารต่างๆนะคะ ล้วนมีความร้อนสะสมอยู่ภายในนะคะ ซึ่งระดับความร้อนนะคะ เรียกว่าอุณหภูมินะคะ จึงสามารถใช้บอกอาความร้อนนะคะ ที่สะสมอยู่ในสารแต่ละชนิดได้นะคะ อ่ะต่อมานะคะ เมื่อเราอยากรู้อุณหภูมิ เราจะต้องมีเครื่องวัดอุณหภูมินะคะ การวัดอุณหภูมิเป็นการวัดระดับความร้อนของสารนะคะ โดยทั่วไปจะใช้เครื่องมือที่เรียกว่าเทอร์มอมิเตอร์นะคะ ซึ่งมีหลายรูปแบบให้เราเลือกตามความเหมาะสมกับการใช้งานนะคะ และเพื่อให้ได้ค่าอุณหภูมิที่ถูกต้องนั่นเองนะคะ อ่ะเรามาดูนะคะ เทอร์มอมิเตอร์นะคะ แบบกระเปาะนะคะ เทอร์มอมิเตอร์แบบกระเปาะนะคะ เป็นเทอร์มอมิเตอร์ที่มีของเหลวบรรจุอยู่ในหลอดแก้วปลายปิดนะคะ อ่า ดังตัวอย่างที่อยู่ในรูปนะคะ โดยใช้วัดอุณหภูมินะคะ ที่เราอาศัยอยู่นะคะ หรือว่า อ่า วัดสิ่งที่เราต้องการจะวัดนะคะ อ่า หลักการทำงานของเทอร์มอมิเตอร์นะคะ อ่า เป็นการขยายตัวและหดตัวของของเหลวที่อยู่ในเทอร์มอมิเตอร์นะคะ แบ่งออกเป็นสองแบบนะคะ สองชนิดนะคะ ได้แก่เทอร์มอมิเตอร์ปรอท แล้วก็เทอร์มอมิเตอร์แอลกอฮอล์นะคะ อ่า เรามาดูนะคะว่าเทอร์มอมิเตอร์แต่ละอย่างนั้นเป็นอย่างไรนะคะ อันแรกนะคะ เทอร์มอมิเตอร์แบบปรอทนะคะ ทำด้วยแก้วนะคะ มีกระเปาะบรรจุปรอทนะคะ ก็คือตรงที่เรามองเห็นเป็นสีเงินนะคะ เขาเรียกว่าอ่าปรอทนะคะ เมื่อเราวัดอุณหภูมิสูงนะคะ ปรอทจะขยายตัวนะคะอ่าแล้วก็ไหลขึ้นไปตามสเกลนะคะ ก็คือตามตัวเลขนะคะ ตามขีดเล็กๆนะคะ ที่ใช้วัดอุณหภูมินะคะ แต่เทอร์โมมิเตอร์ปรอทนี้นะคะ สามารถไม่สามารถวัดค่าที่อุณหภูมิต่ำๆได้นะคะ เพราะว่าปรอทที่อยู่ในเทอร์โมมิเตอร์นี้จะแข็งตัวนะคะ จะสามารถวัดได้ไม่เกินลบสามสิบเก้าองศานะคะ ต่อมาเทอร์โมมิเตอร์แบบแอลกอฮอล์นะคะ ก็จะเป็นแบบสีแดงนะคะ ก็คือที่เราเห็นกันอยู่บ่อยๆนะคะ บางทีก็อาจติดอยู่ตามผนังบ้างนะคะ ใช้ในห้องแลบนะคะวัดอุณหภูมิต่างๆ วัดอุณหภูมิของน้ำอะไรประมาณนี้นะคะ เหมือนกันนะคะ เทอร์โมมิเตอร์แอลกอฮอล์ก็ทำด้วยแก้วนะคะ มีกระเปาะนะคะบรรจุแอลกอฮอล์นะคะ ที่มีสีแดงนะคะ อ่านค่าได้ง่ายนะคะ ชัดเจนนะคะ และใช้วัดอุณหภูมิที่ต่ำกว่าเทอร์โมมิเตอร์ปรอทได้นะคะ อยู่ที่ลบหนึ่งร้อยสิบห้าองศาเซลเซียสนั่นเองนะคะ ก็คือสามารถวัดได้มากกว่านะคะ ดูที่สเกลนะคะอ่าสเกลของเทอร์โมมิเตอร์แอลกอฮอล์อ่ามีถึงหนึ่งร้อยสิบห้าองศาเซลเซียสนะคะ แต่เทอร์โมมิเตอร์ของปรอทนะคะ จะมีถึงแค่อ่าสี่สิบสององศานะคะ เราก็ดูตามตัวเลขเลยนะคะ ต่อมานะคะ อีกหนึ่งแบบนะคะที่เราใช้เป็นประจำนะคะ ที่เราเห็นกันโดยทั่วไปก็คือเทอร์โมมิเตอร์แบบดิจิตอลนะคะ เป็นเทอร์โมมิเตอร์ที่แสดงผลออกมาเป็นตัวเลขนะคะ เทอร์โมมิเตอร์วัดไข้นะคะอ่าที่เราใช้ประจำนะคะ เทอร์โมมิเตอร์ชนิดนี้นะคะ ออกแบบมาเพื่อใช้วัดอุณหภูมิของร่างกายคนไข้นะคะ มีค่าอุณหภูมิอยู่ระหว่าง สามสิบห้าถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียสนั่นเองนะคะอ่าเวลาเราวัดอุณหภูมินะคะ อุณหภูมิร่างกายของอ่าคนเรานะคะ จะอยู่ที่ประมาณ สามสิ ห้า ไม่เกิน สามสิบเก้า องศานะคะ ถ้าเกินมากกว่านั้นก็คือเป็นไงคะ ตัวร้อนมากอาจจะช็อกได้ใช่ไหมคะ อ่า ต่อมาเรามาดู ข้อควรระวังในการใช้เทอร์โมมิเตอร์นะคะ มีอะไรบ้างนะคะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ไม่ควรใช้เทอร์โมมิเตอร์กระแทกของแข็งแรงๆนะคะ เพราะอาจจะทำให้กระเปาะของเทอร์โมมิเตอร์แตกได้นะคะ ต่อมานะคะ ข้อที่สอง ไม่ควรวัดอุณหภูมิที่แตกต่างกันทันทีนะคะ ก็เช่นนะคะ หลังจากวัดอุณหภูมิที่ร้อนจัด แล้วก็นำไปวัดอุณหภูมิที่เย็นจัดทันทีนะคะ อาจจะทำให้กระเปาะของเทอร์โมมิเตอร์แตกได้นะคะ ส่วนข้อที่สามนะคะ เมื่อใช้งานเทอร์โมมิเตอร์เสร็จแล้วนะคะ เราควรล้างเช็ดให้แห้งนะคะ และเก็บในที่ปลอดภัยนะคะ อ่า ทั้งหมดที่คุณครูพูดมานี้นะคะ มีอยู่ในหนังสือนะคะ อ่า งานของเราในชั่วโมงนี้นะคะ จะอยู่ในแบบฝึกหัดของนักเรียนนะคะ ในหน้าที่หกนะคะ อ่า จะมีอยู่สองข้อนะคะ ที่คุณครูให้ตอบนะคะ อ่า ให้นักเรียนนะคะ ตอบมาให้เรียบร้อยนะคะ คำตอบมีอยู่แล้วนะคะ อยู่ในสไลด์ที่คุณครูให้ดูเมื่อกี้ก็มีนะคะ นักเรียนก็ย้อนกลับไปดูนะคะ มีทั้งคำตอบในข้อที่หนึ่ง และก็ข้อที่สองนะคะ เทอร์โมมิเตอร์แบ่งออกเป็นกี่ประเภทนะคะ อ่า อันนี้คุณครูบอกแล้วนะคะ อ่า ข้อที่สองก็เหมือนกันนะคะ อ่า ถ้าเราจะวัด อ่า ที่ลบหนึ่งร้อยองศา เราจะต้องใช้เทอร์โมมิเตอร์อันไหนนะคะ นักเรียนก็ตอบมานะคะ อ่า เมื่อนักเรียนทำเสร็จแล้วนะคะ ให้นักเรียนนะคะ ถ่ายรูปนะคะ ส่งที่ไลน์ส่วนตัวของคุณครูนะคะ นักเรียนมีไลน์คุณครูทุกคนนะคะ สำหรับในชั่วโมงนี้นะคะ คุณครูก็ขอจบการสอนไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ